มาครับผมกราบสวัสดีครับนะครับ วันนี้อยู่กับผมชายพีนะครับที่อาณาจักรรถมือ2เกรด A นะครับร้านสนุกคาร์นะครับผมนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับมาอัปเดตให้ดูนะครับผมนะครับหลังจากเมื่อวานนะครับผมถ่ายคลิปคันนาวาร่าแคปไปนะครับวันนี้มาใหม่แล้วนะครับผมเป็นตัว4ประตูครับสีแดงเหมือนกันนะครับสดๆเลยนะครับในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับต้องมาดูตัวรถจริงนะครับสีแดงสดสวยสวยมากครับผมนะครับคันนี้เป็น Navara 2.5 EL Black Edition นะครับปี 2019 4 ประตูเกียร์ออโต้ นะครับเลขไมล์40,000 โลเท่านั้นนะครับราคาดีมากนะครับ 515,000 เท่านั้นนะครับผม นะครับใครหานาวาร่าอยู่นะครับผมนะครับจัดได้เลยนะครับราคานี้บอกเลยว่าไม่แพงครับผมนะลูกค้านะครับห้ามพูดเลยว่าแพงนะครับผมนะรถสวยสภาพเกรด A แบบนี้นะครับไมล์40,000 โลนะครับผมนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสมราคาแน่นอนนะครับนี่ไฟหน้าดูครับ โปรเจคเตอร์ครับผมนะครับเรนไฟสวยๆใสๆไฟ daylight ส่องสว่างตอนวันมีให้ครบนะครับ นี่ครับหน้ากระจัง ดูครับร่องรอย นี่ครับรอยสะเก็ดทงสะเก็ดหินนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าเป็นสายจอดนะครับผม นะครับออกรถไปจอดครับผมนะครับรถปี 19 ไมล์40,000 โลนะครับจอดแน่นอนนะครับสภาพนี้ นะครับช่องลมดูครับรอยฉีกขาดไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้าของแท้นะครับผมตัวนี้ นะครับมีให้ครบทั้งหมดนะครับคิ้วซุ้มล้อดูครับกาบโชหมุด นะครับแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับสติกเกอร์ดูครับนี่ นะครับสติกเกอร์ Black Edition นะครับตัวนี้แท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ นี่ครับเนื้อสีผิวพรรณหลังคาดำนะครับผม นะครับแดงตัดดำสวยมากนะครับผมนะครับคันนี้ล้อแม็กขอบ 18 ครับแท้เดิมโรงงานนะครับแม็ก เป็นดำเงานะครับผม นะครับหัวน็อตใสๆเลยนะครับจับคู่กับยางโตโยครับคันนี้นะครับยางปี 2000 คันนี้ได้ยางปี 2000 เท่าไหร่ครับ แต่อยู่นี่ครับผมนะครับรถปี 19 นะครับผมนะยางปี 19 ยางติดรถนะครับผม นะครับดอกยางเสื่อมแล้วนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับผม <laughs> นะครับยางสภาพนี้ส่งรถไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนใหม่เท่านั้นนะครับผมนะเดี๋ยวจัดการดูแลให้นะครับในส่วนตัวกระโหลกซุ้มล้อดูครับ นี่ครับรถเข้าใหม่นะครับดิยังมีคราบ วิ่งมายังเลอะคราบฝุ่นคราบโคลนอยู่เลยนะครับ <laughs> นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดใหม่อีกรอบนึงนะครับสวยกริบครับแน่นอนนะครับคันนี้พร้อมส่งมอบเลยนะครับสำหรับนาวาร่านะครับผมนะใครหาอยู่พี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับต่างจังหวัดนะครับผมนะชอบนะครับผมนะสนใจโทรมาได้เลยนะครับ นี่ครับผมสติกเกอร์ลายไฟสวยๆนะครับผมสภาพดีมากนะครับสติกเกอร์ประตูดูครับ 2.5 DDTI นะครับเป็น VGS Turbo นะครับมาในข้างของแท้ติดรถนะครับตัดด้วยสติกเกอร์สีส้มนะครับเข้ากันมากนะครับ ดูครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนี่มาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศารอบคันนะครับ นะครับไม่ว่าจะถอยรูไหนซอกไหนนะครับเห็นทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับมีให้เรียบร้อยนะครับรอบคัน4บานนะครับแบบนี้เลยนะครับแน่นๆสภาพดีนะครับสีไม่ซีดดูครับสติกเกอร์เสาประตูคิ้วยางขอบ นะครับใหม่ๆแบบนี้เลย คิ้วรีดน้ำกระจกเป็นโครเมียมนะครับนี่รอบคันนะครับ ไม่ดุ้งไม่อ้านะครับสภาพดีนะครับมือจับประตูพร้อมตัว smart keyless นะครับกดปุ่มเปิดรถล็อกรถได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมภายในกันนะครับคันนี้ติดฟิล์มให้เราเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานพร้อมส่งมอบครับ นะครับภายในดูครับ เบาะหนังครับผมดูสภาพเบาะนะครับ นี่ครับไม่ช้ำเลยนะครับเบาะสวยมากสภาพดีนะครับผ่านการใช้งานมาน้อยจริงๆตรงกลางเป็นผ้านะครับดูครับ นะครับรถสายจอดนะครับจะสภาพนี้ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ดูครับเบาะผู้โดยสาร นะครับรอยฉีกรอยแตกรอยขาดไม่มีนะครับไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ดูสภาพพวงมาลัยครับ นี่ครับ วัสดุนะครับผมนะไม่มีรอยถลอกเลยนะครับสภาพดีนะครับมาพร้อมกับตัว Cruise Control ล็อกความเร็วนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับมา นี่ครับเป็นระบบ Push Start นะครับผมนะเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวสักครู่นะครับไม่ติด กุญแจถ่านหมดหรือเปล่าครับ <laughs> มาแล้วครับผม นี่ครับหน้ากุญแจน่าจะถ่านอ่อนนะครับผมนะนี่ครับไม่ต้องตกใจนะครับมาดูเลขไมล์กันนะครับนี่หน้าปัดเรือนไมล์สวยมากนะครับสำหรับนาวาร่านะครับดูเลขไมล์ครับ 48,001 ขอไป 40,815 กิโลนะครับผมนะครับรถปี 19 นะครับ ปี 19 ไมล์ 40,000 เท่านั้นนะครับผมนะน้อยมากๆนะครับผมนะน้อยจัดๆเลยนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ โคตรแน่นนะครับบอกเลยว่าเครื่องโคตรแน่นนะครับผมนะครับพวงมาลัยดูครับ นี่แต่ดังนะครับนะแต่ดังครับผมนะครับหน้าจอนะครับทัชสกรีนนะครับผมนะตัวนี้ นะครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับผมนะครับมาพร้อมกับตัวนี่นะครับกล้องมองถอยพร้อมกล้อง360องศารอบคันนะครับผมนะนี่ครับขับอยู่เปิดดูกล้องแบบนี้ก็ได้ครับ นี่เป็นไงครับผมเกียร์อยู่ตำแหน่ง P นะครับดูกล้องได้เลยนะครับ นี่ พวงมาลัยนะครับนะเวลาเลี้ยวนะครับผมนะเส้น นี่ครับเป็นไงโค้งตามนะครับผม ดูครับผมนะออปชั่นของ Navara คันนี้นะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมนะแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม นะครับ หัวเกียร์ออโต้นะครับผมดูนะครับหัวเกียร์ใสๆใหม่ๆนะครับแผงเกียร์ดูครับ โครเมียมเงาเงาเช็ดล้างทำความสะอาดสปาชุดใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับใหม่กริปแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับคอนโซลกลางเบรกมือดูครับ ตึงๆมือเลยนะครับเก๊เก็บของไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับพอได้เก็บพอได้ใช้ด้านบนเป็นหนังนุ่มๆนะครับในส่วนตัวคอนโซลหน้าดูครับ นี่นะครับใหม่กริปนะครับรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีนะครับด้านบนนะครับตรงนี้เป็นเก๊หลุมนะครับมีช่องที่ว่าเสียบนะครับผมนะที่ชาร์จแบตได้อีกนะครับผมนะครับตรงนี้ก็ใส่พระใส่ของได้นะครับกระจกมองหลังนะครับตัดแสงออโต้นะครับผมตัวนี้นี่นะครับออปชั่นครบมากนะครับระบบไฟนะครับฝ้าเพดานต่างๆดูครับติดครบทั้งหมดนะครับ ที่บังแดดดูครับมีกระจกแต่งหน้าให้พร้อมไฟแบบนี้เลยนะครับถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะครับ ฝั่งคนขับนะครับจะเป็นที่เหน็บบัตรนะครับผม นะครับอาจจะมีรอยเจิมนะครับผมนะเป็นรอยแป้งตรงนี้นะครับนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ใช้น้ำยาฟอกทำความสะอาดได้เลยนะครับตัวนี้ส่วนอื่นนะครับดูนะครับคราบนิ้วมือรอยสกปรกไม่มีนะครับสวยมากๆนะครับเดี๋ยวให้ดูเอกสาร นี่ครับ Navara 2.5 EL นะครับตัว Black Edition นะครับราคา 515,000 นะครับผมนะครับรถปี 19 นะครับ เลขไมล์ 40,000 โลนะครับผมเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับผมคันนี้ใครหาอยู่นะครับโทรหาชายพีเลยนะครับ 092-783-6442 นะครับอย่าคิดนานอย่ารอช้านะครับรถไปไวแน่นอนนะครับสำหรับ Navara ขายดีพอๆกับ Revo เลยนะครับผม นะครับนี่ดูครับช่องแก้วนงแก้วน้ำต่างๆนะครับแผ่นเพจเลขตัวถังนะครับนี่เอาไปเช็คประวัติที่ศูนย์นิสสันใกล้บ้านได้เลยนะครับมาดูโครงสร้างตัวรถกันนะครับ นี่ครับเสากลางด้านในนะครับสีเดิมทั้งหมดนะครับตัวนี้ลื่นๆมือครับไม่มีสากไม่มีรองสีนะครับหัวน็อตดูครับ นะครับไม่แกะไม่ขยับบานพับแท้เดิมทั้งหมดนะครับ นี่เป็นไง นะครับเนียนๆนะครับผมนะทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับการรีวิวของชายพีนะครับเน้นตรงไปตรงมานะครับผมลูกค้านะครับไม่มีตรงไหนถ่ายเลี่ยงถ่ายปิดบังแน่นอนนะครับ นี่ดูครับดูตัวเนื้อสีผิวพรรณตัวรถ นะครับสวยเสมอกันหมดนะครับสีแดงบอกเลยว่าเด่นมากนะครับขับสีดำสีขาวสีบอลเงินนะครับ เกลื่อนถนนนะครับขับสีแดงแบบนี้นะครับ ขับแบบ Navara Black Edition อย่างนี้นะครับเด่นแน่นอนนะครับรถสวยมากนะครับห้องผู้โดยสารดูครับกว้างๆเลยนะครับมาพร้อมกับตัวแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับไม่ร้อนแน่นอนนะครับผมนี่ นะครับนั่งไปไม่ต้องไปบ่นร้อนนะครับขอแอร์ขอแย่งแอร์จากผู้โดยสารด้านหน้านะครับนี่ด้านหลังมีให้ครบนะครับแล้วดูสภาพเบาะด้านหลังครับ ดูครับสภาพความใหม่ นะครับ ไม่มีฉีกขาดไม่มีรอยแตกนะครับผมนะครับสภาพสวยใหม่ทั้งหมดนะครับนี่กล้องไม่โฟกัสนะครับฝ้าเพดานด้านหลังดูครับเนียนกริบนะครับใหม่ใสสะอาดนะครับผมนะไม่มีคราบเลอะคราบสกปรกนะครับเสาหลังเก๋งดูได้เลยนะครับนี่ นะครับไม่มีรอยต่อของการทำสีครับ นี่ครับรูดให้ดูแบบนี้เลยนะครับไม่มีสากมือแน่นอนนะครับลูกค้ามาดูตัวรถจริงมาลองสัมผัสเองก่อนได้นะครับ แผงประตูใหม่ๆแบบนี้เลยจ้ะนะครับสวยๆ นะครับ ตัวล็อกเด็กมีให้นะครับนี่นะครับอุปกรณ์ safety นะครับผมลูกค้านะครับลูกค้าหลายคนชอบโทรมาถามครับน้องรับรถไปนะครับน้องทำไมเปิดประตูจากภายในไม่ได้นะครับนี่ลองดูตัวล็อกเด็กตัวนี้ก่อนนะครับผมนะครับเวลาเช็ดรถล้างรถนะครับเราชอบไปโดนนะครับผมนะครับสติกเกอร์แผงกระบะนะครับ Black Edition นะครับสภาพสวยๆคิ้วซุ้มล้อนะครับเป็นแบบโชว์หมุดนะครับสภาพดี นะครับนี่หัวน็อตใสๆเนียนๆนะครับ กับแผงกระบะนะครับรอยครูดรอยถลอกรอยดุ้งไม่มีเลยนะครับผมล้อแม็กสภาพสวยระบบเบรกหน้าดิสหลังดัมนะครับล้อแม็กดูครับ ไม่ดุ้งไม่รูดไม่คูดนะครับผมนะครับตามสเต็ปนะครับผมนะนี่ นะครับช่วงล่างนะครับรับประกันว่าแท้เดิมทั้งหมดนะครับกระโดดซุ้มล้อดูได้เลยครับ นี่ครับคัดทรงคัดซีตัวรถนะครับ สภาพเดิมหมดครับนะครับถ้อยเสียเดิมๆนะครับยางกันคงกันโคลนซุ้มล้อมาครบหมด นะครับออกรถที่สนุกคาร์มั่นใจได้เลยนะครับลูกค้าไม่โดนรถย้อมนะครับผมรถชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้ไม่มีแน่นอนนะครับฝ่ายจัดซื้อเราบอกเลยว่าเก่งมากๆเราเคี่ยวมากๆนะครับกว่าจะได้รถมาแต่ละคันนะครับเช็คแล้วเช็คอีกนะครับผม นี่ดูครับเลนไฟท้ายฝั่งขวา นะครับโคมไฟใหม่ๆใสๆนะครับรอยแตกรายงานรอยครูดไม่มีนะครับไฮไลท์สำคัญนะครับผมนี่นะครับฝาปิดท้ายนะครับเป็นตูดเป็ดแบบนี้เลยนะครับไม่เหมือนใครเขาแน่นอนนะครับเฉพาะนาวาร่าเท่านั้นนะครับผมนะแบบนี้นะครับรูปทรงดีไซน์สวยงามนะครับเหลี่ยมสันฝาท้ายนะครับชัดคมสวยหมดนะครับโลโก้ EL นะครับโลโก้นิสสันนะครับโลโก้นาวาร่ามาครบทั้งหมดนะครับมือจับฝาท้ายดูครับสีดำนะครับพร้อมกล้องมองถอยเดี๋ยวให้ดูแม็กไลเนอร์กัน นี่เป็นไงครับพื้นปูกระบะนะครับผมนะสภาพใหม่เลยนะครับรอยตัดรอยเจาะไม่มีนะครับ ดูครับ ไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักมาเลยนะครับรอยฉีกรอยขาดไม่มีนะครับสำหรับตัวแม็กไลเนอร์นะครับนี่หูล็อกหูหิ้วนะครับผมนะครับสภาพใหม่ๆใสๆครับ นะครับโครงสร้างแผงกระบะดูครับหัวน็อตนะครับไม่ถอดไม่แกะนะครับรอยซีลจุดเม็ดอาร์คต่างๆเดิมทั้งหมดนะครับนี่ดูแผงใต้ฝาท้ายครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับดูรถไม่ออกดูรถไม่เป็นพาช่างนะครับพาคนที่เรารู้จักหรือว่าไว้ใจนะครับมาดูรถร่วมกันกับเซลล์กับชายพีได้เลยนะครับผม นี่ครับยืนยันเลยนะครับนะลูกค้าการันตีให้เลยนะครับมาดูรถร่วมกันได้นะครับ ยินดีให้บริการเลย นะครับผมมาที่ร้านสนุกคานะครับเปิดทุกวันนะครับ9โมงถึง6โมงเย็นนะครับร้านอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับตรงข้ามกับบิ๊กซีนะครับดี นะครับกันชนท้ายนะครับสีดำนะครับพลาสติกปิดกันชนนะครับของแท้ติดรถทั้งหมดนะครับผมสภาพดีนะครับรอยบุบรอยดุ้งไม่มีนะครับผมนี่ดูชัดๆนะครับมุดดูใต้ท้องกันหน่อย นะครับช่วงล่างดูครับ โช้คนะครับผมแหนบคัสซีนะครับเพลาคงเพลาขับล้อไหลดูครับ สภาพใหม่ทั้งหมดนะครับท่อเสียเดิมๆนะครับพื้นกระบะด้านล่างดูครับไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับ นี่ครับเนียนๆแบบนี้เลยนะครับก้มต่ำมากไม่ได้ครับผม นะครับหายใจไม่ออกหน้ามืดครับ <laughs> นะครับผมดูแผงกระบะครับฝั่งซ้าย นะครับสภาพสวยๆ นะครับสวยเนียนกริบนะครับเดิมโรงงาน standard แน่นอนนะครับนี่เรนไฟท้ายหลังซ้ายครับ นะครับสภาพดีนะครับสติกเกอร์แท้เดิมทั้งหมดนะครับฟองอากาศนะครับผมนะไม่มีนะครับผมตัวนี้นะครับเดิมจากโรงงานจริงๆนะครับผมนะลูกค้าเหลี่ยมสันแผงกระบะดูครับเส้นสายสวยงามมากนะครับผมมองเห็นเด่นชัดเลย นะครับ นี่ครับดูตัวเนื้อสีประตูหน้าประตูหลังเสาหลังเก๋งแผงกระบะดูครับสีเสมอกันทั้งหมดนะครับไม่มีบันไหนดำกว่านะครับหรือว่าสว่างกว่านะครับสภาพสวยนะครับสภาพเดิมๆนะครับล้อแม็กนะครับหลังซ้ายดูครับ สภาพนี้เลยนะครับ นี่ดอกยางนะครับยางด้านหลังดูครับดอกยางดีกว่าล้อหน้านะครับผม <laughs> นะครับแล้วก็กระโดดซุ้มล้อดูครับอันนี้เดิมทั้งหมดนะครับ นี่ครับก่อนส่งมอบนะครับเดี๋ยวสปาชุดใหญ่ล้างให้อีกรอบนึงนะครับผมนะอย่างที่บอกนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับอย่าตกใจอย่าเอะใจนะครับ <laughs> นี่ครับบันไดข้างนะครับของแท้ติดรถนะครับพาดูทุกซอกทุกมุมนะครับเผื่อลูกค้าอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้นะครับไม่สะดวกมาดูรถจริงๆนะครับจะได้ตัดสินใจได้ภายในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ นี่ครับหรือว่าจะแอดไลน์มานะครับขอรูปภาพรูปถ่ายเพิ่มเติมเป็นภาพนิ่งนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับผมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนี่ นะครับตรงปกแน่นอนนะครับ ในคลิปยังไงตัวรถจริงเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมสวยจริงนะครับผมนะรถแท้รถเดิมดูไม่ออกดูไม่ยากครับผมดูออกดูไม่ยากครับนะครับรถแท้ดูง่ายนะครับ นี่ดูครับหนวดคันนู้นก็กำลังรีวิวอยู่นะครับผม นะครับขมักเขม้นกันมากนะครับเซลล์ร้านนี้นะครับผมนะครับ อ่ะเบาะด้านหน้าฝั่งซ้ายดูครับ สวยๆนะครับ นี่ครับผมเสากลางด้านในนะครับไม่มีรอยต่อของการทำสีนะครับเลื่อนมือทุกจุดทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับผมนะครับสวยเนียนมากนะครับผมสภาพดีนะครับหัวน็อตดูครับ ไม่แกะไม่ขยับนะครับทั้งด้านบนด้านล่างนะครับสภาพเดิมทั้งหมด นี่ครับการันตีให้เลยนะครับเอาไปเช็คประวัติได้นะครับผมนะลูกค้านะครับนี่เอกสารนะครับผมนะพร้อมจบพร้อมโอนครับผมคันนี้ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับผมนะได้ทุกรูปแบบนะครับผมลูกค้านะครับสนใจโทรมานะครับเบอร์โทร 0927836442 นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความได้เลยนี่ครับกล้อง310องศารอบคันนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED มีให้ครบทั้งหมดนะครับผม นะครับนี่สติกเกอร์ด้านหน้าบังโคลนหน้าฝั่งซ้ายนะครับคิ้วซุ้มลงซุ้มล้อดูครับสภาพใหม่ทั้งหมดนะครับนี่ล้อแม็กให้ดูครบทั้ง4ล้อแล้วนะครับสภาพดีแบบนี้เลย นะครับซุ้มล้อด้านหน้าฝั่งซ้ายดูครับ นี่นะครับเนียนกริปนะครับของตัวนาวาร่านะครับเขาจะเป็นพลาสติกนะครับติดแบบเต็มซุ้มนะครับจะไม่เหมือนค่ายอีซูหรือว่า D-Max หรือว่า รีโวนะครับผมน่าจะเห็นเป็นกระโดดซุ้มล้อแบบว่าเป็นโครงเหล็กชัดๆนะครับ นี่ครับของนาวาร่าเขาติดให้เต็มซุ้มแบบนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับผมนะครับว่าห้องเครื่องสภาพไหนเป็นยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวพาไปชมกันครับผมไปครับ มาครับมาดูห้องเครื่องรถคันนี้กันนะครับรถปี 19 ไมล์ 40,000 โลดูสภาพห้องเครื่องครับ นะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับเป็น VGS Turbo นะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมเทอร์โบเดิมหมดครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับเครื่องไม่ถอดไม่แกะไม่ยกแน่นอนนะครับตัวนี้ นะครับนี่สวยเดิมทั้งหมดเลยนะครับห้องเครื่องแน่นมากนะครับสำหรับนาวาร่านะครับชุดท่อน้ำมันชุดสายไฟรอยหนูแทะหนูกัดไม่มีนะครับ นี่ครับดูชัดๆนะครับซอกไหนมุมไหนดูได้เลยนะครับผมนี่ นะครับคราบขี้กงขี้เกลือครับรั่วซึมของตัวน้ำมันเครื่องไม่มีนะครับผมนะครับพาช่างมาดูตัวรถจริงได้เลยนะครับผมนะลูกค้า นี่ครับดูหัวน็อต นะครับเนียนกริปทุกจุดนะครับผมนะซับนงซับในบังโคลนน็อตยึดบังโคลนดูครับ เดิมทั้งหมดนะครับนี่จุดเป็นอาร์ครอยซีล นะครับ สีกระดงกระโดดซุ้มล้อนะครับผมด้านล่างดูครับ เดิมทั้งหมดนะครับผมนี่ครับดูได้เลยนะครับขายึดไฟหน้าไม่แตกไม่หักนะครับ นี่ครับไม่มีรอยเชื่อมนะครับหม้อกรองอากาศลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับขายึดนะครับแน่นทุกจุดนะครับผม นี่ครับชุดคานชุดแผงหน้าดูครับสีพื้นสีเดิมหมดนะครับนี่ครับชุดคานหม้อน้ำนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมนะนี่เดิมๆเลย นะครับแล้วก็จะมีพลาสติกฝาครอบด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะครับผมนะครับจะมองไม่เห็นโครงเหล็กด้านในนะครับนี่จะเห็นแค่ตรงขอบๆเป็นเท่านั้นนะครับ นี่ครับแล้วก็ตรงนี้นี่ดูได้เลยครับผมนะครับชุดคานหม้อน้ำเดิมแท้แน่นอนนะครับเสายึดหน้ากระจังดูครับ สีเดิมทั้งหมดครับ นะครับสวยมากสภาพดีนะครับผม นะครับแล้วก็ขายึดไฟหน้าฝั่งซ้ายดูครับนี่ นะครับไม่แตกไม่หักนะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่ดูครับไฟเต็มนะครับตามแมวเขียวๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมใช้งานมากๆนะครับแล้วฐานแบตเตอรี่ด้านล่างดูครับ ไม่มีคราบน้ำกรดน้ำกลั่นรั่วซึมลงไปนะครับให้เป็นรอยผุรอยสนิมนะครับนี่ครับกล่องฟงกล่องฟิวส์นะครับผมนะครับระบบ ABS นะครับผมหน้านี่เป็นระบบเบรกนะครับยังเห็นรอย mark สีโรงงานอยู่เลยนะครับ นี่ครับหัวน็อตฝั่งซ้ายนะครับผมนะ เนียนกริปนะครับนี่ครับทั้งด้านนอกด้านในบนล่างนะครับผมดูครับ ดูนะครับ ไม่สวยไม่เดิมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับผมนะครับในส่วนตัวฝากระโปรงหน้านะครับแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับผมนะรับประกันได้เลยนะครับจุดเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสภาพสวย นะครับเนียนเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับฉนวนกันความร้อนดูครับสภาพนี้แทบจะ 100% เลยนะครับ ดูครับถ้าไม่บอกว่าเป็นมือสองนี่ผมก็บอกว่าเป็นป้ายแดงครับผมนะในส่วนตัวฉนวนกันความร้อนนะครับรอยฉีกขาดไม่มีหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับผมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมนะสำหรับนาวาร่าคันนี้นะครับผมนะครับใครสนใจใครหาอยู่นะครับโทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทร 0927836442 นะครับ add ไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความได้เลยนะครับอ้าวปลายหลุดนะครับขออภัยครับผมนี่ครับลูกค้าซื้อได้ไปทะเบียนนี้เลยนะครับ <laughs> นะครับไม่เป็นไรครับผมมานะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับผมนะไม่สะดวกมาดูรถนะครับตัดสินใจได้ภายในคลิปนี้เลยนะครับผมนะครับสนใจ add ไลน์มาโทรมานะครับติดขัดปัญหาตรงไหนทักมาคุยโทรมาคุยกันได้เลยนะครับผมนะครับก่อนจากกันนะครับผมนะทวนรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้เป็น Navara 2.5 EL Black Edition นะครับปี 2019 นะครับเป็น4ประตูเกียร์ออโต้เลขไมล์ 40,000 โลนะครับราคา 515,000 เท่านั้นนะครับผม นะครับรถปี 19 ใช้น้อยนะครับรถสายจอดเลยนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มทั้งหมดนะครับผมนะครับก่อนจากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเป็นกำลังใจให้กับชายพีด้วยนะครับผมอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับนะจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยสภาพเกรด A แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ